นี่เราอยากเป็นคนเก่งไหมใครอยากเป็นคนเก่งยกมือ โอเคอ้าวนอกนั้นไม่อยากเลยเหรอ <laughs> ใครอยากเป็นคนเก่งบ้าง เนี่ยถ้าเราอยากจะเป็นคนสำคัญเราก็ต้อง เป็นยังไงนะคะ
ค่ายเยาวชนพัฒนาคนพัฒนาสิ่งแวดล้อมค่ะ
อ๋อค่ายเยาวชนพัฒนาคนพัฒนาสิ่งแวดล้อมเนื้อหาสาระเป็นยังไงฮะท่านผอ.
ก็คือเนื้อหาสาระก็คือให้เด็กรู้จักสิ่งแวดล้อมค่ะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันบูรณาเกี่ยวกับการเรียนการสอนค่ะ
นี่คือความตั้งใจท่านผอ.เป็นอย่างนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีผู้รู้
ค่ะ
และถือว่าเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้มากๆ
ใช่ค่ะมีวิทยากรนะคะจากมูลนิธิพัฒนาทักษะชีวิตและคณะศิษย์เก่าชมรมค่ายอาสาพัฒนาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาให้ความรู้ในวันนี้
จากจุฬาลงกรณ์ศิษย์เก่าจุฬาครับท่านครับขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะพรทิพาตั้งใจตรงนะคะค่ะเราเป็นศิษย์เก่าชมรมค่ายอาสาแต่วันนี้ที่เรามาเนี่ยเรามาในนามของมูลนิธิพัฒนาทักษะชีวิตแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกับมูลนิธิราษฏร์พิทักษ์สิ่งแวดล้อมของจังหวัดสุพรรณ
จับมือกัน
จับมือกันเพื่อ เป็นกิจกรรมพัฒนาเยาวชนพัฒนาตนพัฒนาสิ่งแวดล้อมสองมูลนิธิ
มาสองอย่างจับมือ
ค่ะ
ค่ะจับมือกัน
กันเลย วันนี้ ถือว่าผอ.มีกำไร
ค่ะก็เป็นความโชคดีของโรงเรียนทั้ง4โรงเรียนนะคะแล้วก็มีโรงเรียนวัดแก้วมาด้วยค่ะมีโรงเรียนวัดโพสีโรงเรียน
วันนี้ท่านผอ.มีกำไร
ลานคา โรงเรียนวัดโพตะควรโรงเรียนวัดบ้านหมี่แล้วก็โรงเรียนวัดแก้วค่ะก็ทั้ง5โรงเรียนนี้ก็รู้สึกขอบคุณนะคะแล้วก็มีความยินดีที่ร่วมพัฒนาเด็กเราให้เป็นคนดีคนเก่งแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมค่ะ
เนื้อหาสาระคร่าวๆ
ค่ะ ก็ขอบพระคุณนะคะที่อาจารย์นำเด็กทั้ง5โรงเรียนจำนวนประมาณ150คนมาร่วมกิจกรรมวันนี้นะคะเป้าหมายของกิจกรรมวันนี้ก็คือว่าการพัฒนาตนของเด็กเนี่ยเรามุ่งหมายให้เด็กเนี่ยเป็นคนที่ มีความเข้าใจในตนเองพัฒนาตนเองในแง่ของว่า เขามีเป้าหมายในชีวิต เขาจะพัฒนาตนเองเมื่อเขามีเป้าหมายชีวิตแล้วเขาก็จะมุ่งไปสู่การที่จะพัฒนาตนเองให้มีความมั่นใจภาคภูมิใจในตนเองเพื่อที่จะทำให้เป้าหมายของเขาบรรลุผลสำหรับการพัฒนาตนส่วนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคะซึ่งเด็กๆก็จะได้ความรู้นี้จากมูลนิธิราษฏร์พิทักษ์สิ่งแวดล้อมในการที่จะรู้จักว่าสิ่งแวดล้อมเราจะต้องดูแลร่วมกับดูแลตนเองด้วย
ชีวิตตรงนั้นเนาะเก่งมากจดไว้ได้ค่ะลูกเก่งมากตบมือเพื่อนๆหน่อย
ขออนุญาตเพิ่มเติมข้อมูลนะคะ ในการที่เด็กเขาจะ พัฒนาตนเองเนี่ยทางมูลนิธิเราซึ่งเป็นกิจกรรมหลักเราก็จะผลิตสมุด แปลนชีวิตขึ้นมาเป็นเครื่องมือให้เด็กได้ทำการบันทึก ในช่วง1ปีการศึกษาเพื่อที่เขาจะการบันทึกเนี่ยเขาจะได้รู้จักกับตนเองแล้วเราก็จะมีกิจกรรมในเล่มนี้เนี่ยให้เขาได้ ทำทุกวันเพื่อที่จะ รู้จักตนเองบันทึกให้รู้จักความสัมพันธ์ของเพื่อนของ ครอบครัวในด้านทักษะชีวิตต่างๆเราเชื่อว่าสมุด เล่มนี้น่ะจะพาเขาไปให้สื่อสารกับตัวเองให้เขาได้จัดการกับเวลาของตัวเองให้เขาได้รู้ความสำคัญของเวลาซึ่งเป็นทรัพยากรมีค่าสำหรับเด็กทำให้ เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่เป็นสารบัญของเรานะคะ ซึ่ง เราก็จะมี เนื้อหาสาระให้เด็กๆได้รู้แล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กทำซึ่งคุณครูนี่แหละค่ะจะเป็น ผู้มีบทบาทสำคัญในการพาเด็ก ทำกิจกรรมตรงนี้บันทึกตรงนี้นะคะก็ถ้าไม่มีคุณครูเป็นผู้นำเนี่ยก็ไม่ ค่อยแน่ใจว่าจะมีเด็กใครสักคนที่เขาสามารถทำด้วยตนเองได้ก็เลยต้องขอบคุณคุณครูนะคะที่จะพาเด็กนำพาเด็ก ใช้เครื่องมือนี้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ
เอาเราคุยกันหน่อย <laughs> เอามาลงนิดนึงลูกนี่หนังสืออะไรลูกวันนี้ได้หนังสืออะไรมา
หนังสือการเรียนครับ การเรียนรู้ครับ
การเรียนรู้โอ้ การเรียนรู้นี่ไปใช้ประโยชน์อะไรลูก
ชีวิตประจำวันครับ
ใช้ชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างได้ไหม เช่นทำอะไรบ้าง
ซักผ้า ถูพื้น ล้างจาน แล้วก็ทำความสะอาดห้องครับ
นี่คือให้เราบันทึกใช่ไหม
ได้ครับ ชีวิตประจำวัน
บันทึกประจำวัน ว่าในแต่ละวันหนูทำอะไรบ้าง
ได้ครับ
แล้วคิดว่าไปทำตามโปรแกรมนี้ได้ไหมเนี่ย
ทำได้ครับ
ทำได้เนาะหนูชื่ออะไรลูกหนูชื่
พัดครับ
อพัท
เรียนอยู่โรงเรียนวัดลันคาครับ
วัดลานคา
ส่วนเพื่อนผมก็ชื่อตะวันครับเรียนอยู่
ตะวันข้างๆใช่ไหม ตะวัน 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 ตะวันหนังสือที่ตะวันได้คือหนังสืออะไรลูก
สมุด แบน สมุด แล แบนครับ
เอาไปทำอะไรเอาไปทำอะไรสมุดนี่
เอาไว้อ่านครับ
เอาไว้อ่าน
เรียนรู้เรื่องชีวิตประจำวันครับ
เรียนรู้ชีวิตประจำโอ้ มีอะไรบ้างสมมุติยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างเหมือนที่เราทำงานหรืออยากเป็นอาชีพอะไรอย่างนั้นครับ
วางแผนเลยใช่ไหม
ครับวางแผน
วางแผน ว่าเราจะเป็นอะไรวางแผนชีวิตไปเลย
ครับ
มากิจกรรมวันนี้เป็นไงสนุกไหม
สนุกนะครับ
สนุกนะ
ครับ สนุกมากเลยครับ
สนุกมากเลยชอบไหมเนี่ย
ชอบครับ
มีบ่อยๆ
มีบางครั้งก็ได้ครับ
เออเออเออ
ผมก็ว่า ในเล่มนี้บันทึกชีวิตประจำวัน แล้วก็จะมีบางหน้าที่เอาไว้อ่าน ซึ่งบางหน้าก็มีประโยชน์อยู่มั่ง
เออ
ซึ่งก็จะมีประมาณจันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
อย่าทิ้งนะแม่คุณอย่าทิ้งนะจ๊ะอย่าทิ้งนะพ่อคุณอย่าทิ้งให้มันเกลื่อนกลิ้งอย่างนั้นไม่ดี โยนใส่ละในคลองในท่อ โยนใส่ละในคลองในท่อหรือโยนลงบ่อมันก็ไม่ดี นะเดี๋ยวคุณครูมีรางวัลนะ อ้าว ดูให้ดีคุณครูอารมณ์ถือดีๆสิเด็กมันจะได้ดูนะดูอีกครั้งหนึ่งดูอีกครั้งหนึ่งเอาละ ขอบคุณคุณครูนะคะขอบคุณ ที่ข้างถนนก็เกะกะเกะกะ อย่าทิ้งแล้วแม่คุณอย่าทิ้งนะจ๊ะอย่าทิ้งแล้วพ่อคุณอย่าทิ้งให้มันเกลื่อนกลิ้งอย่างนั้นไม่ดี โยนใส่ละในคลองในท่อ โยนใส่ละในคลองในท่อหรือโยนลงบ่อมันก็ไม่ดี
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โรงเรียนวัดบ้านหมี่นะคะ มาทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนะคะ MOU นะคะ กับมูลนิธิราษฏร์พิทักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ เป็น 2 โครงการนะคะ โครงการแรกคือการดำเนินงานโครงการโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โครงการที่2นะคะ การดำเนินงานโครงการสิ่งแวดล้อมศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ การ MOU ครั้งนี้นะคะ เป็นความร่วมมือระหว่าง 2 หน่วยงานนะคะ ที่เราจะร่วมกันพัฒนาในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเพื่อให้คงทนและยั่งยืนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ในนามของมูลนิธิราษฎร์พิทักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ วันนี้ทางมูลนิธิมีความยินดีนะคะ ที่จะให้การสนับสนุนนะคะ ทางโรงเรียนวัดบ้านหมี่ในเรื่องการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม และเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นที่มูลนิธิเองเราพยายามที่จะสร้างนะคะ ให้เกิดการตระหนักรู้ของเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ ที่จะต้องดูแลนะคะ แล้วก็ปกปักรักษาสิ่งแวดล้อมต่อไปในอนาคตค่ะ วันนี้เราร่วมกับมูลนิธิพัฒนาทักษะชีวิตนะคะ กิจกรรมที่เราทำวันนี้ค่ะ เรานำเอาเด็กนักเรียนนะคะ โรงเรียนในพื้นที่รอบๆศูนย์เรานะคะ มา เพื่อที่จะมาอบรมมาในเรื่องการกิจกรรมที่จะให้เด็กเนี่ยค่ะ ได้มีองค์ความรู้มีทักษะในการที่จะพัฒนานะคะ ชีวิตว่าโตขึ้นเนี่ยเด็กๆเนี่ยอยากจะเป็นอะไร เพราะอะไรโดยมี ทักษะประกอบกับ แรงบันดาลใจนะคะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆในขณะเดียวกันเนี่ยค่ะช่วงบ่ายก็จะเป็น กิจกรรมเยาวชนรักสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งมูลนิธิราษฏร์พิทักษ์สิ่งแวดล้อมก็จะ มีภารกิจในการที่จะให้ความรู้ความเข้าใจ นะคะกับเด็กๆเพื่อที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ให้สร้างความยั่งยืน ควบคู่ไปกับเด็กเยาวชนที่จะเติบโตไปในภายภาคหน้าค่ะ
เพลงนี้เด็กๆจำเนื้อเพลงได้ไหมลูก คุณครูอยากจะให้หนูกลับไปร้องที่โรงเรียนได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาแบ่งเนื้อเพลงกันร้อง